สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้นะครับก็ มา เบิ่งบาวบาทสู่ปลาครับใกล้แห้งแล้วครับบาดนี้ นี่ครับ ใกล้สิแห้งแล้ว นั่งโคตรตัวยอแล้วโอ้
โอดตัวมาทายตั้งแต่ย่ามมันใส่ในสองใน
โอ้ โอ้แห่ไม้ครับ แห่ไม้บาวบาทป๊อด
แหมาเดี๋ยวแหมา
เข้าขึ้นลึกเหรอวะ
บ่บ่ปลาปลาไปอยู่น้ำเด้อ
สุด
โอ้มาได้เฮ็ดหยังอ้ยู่โอ้ย
โอ ตอนนี้ลงน้ำอยู่ โอ้ขี้เดียดเด้ส่งมัน ดึงกันอีกเนาะ ดึงกันอีกเนาะ
เช็คก่อนเช็คก่อนแล้วว่าแล้วก็
ว่ามันสายยันใส่เข้าไปแล้ว
สีส่งมันเนี่ยดึงกันอีกเนาะ
ฮิปเตอร์เว้ย
ว่ามันสายยันนะ
โอ้ยเหม็นจริงเช็ค
อ่าครับ มันแห้งบ่ละบาดมื้อนี้มื้ออื่นพุ่นแล้วว่ามึงส่ง
เดี๋ยวไปตามน้อย
ว่าสอนก่อนสอนก่อน
ว่าโอ้สอน สามสี่ รอบแล้ว
เห็นไนกี้ปะ
ออกบ่แล้วล่ะปลา
ไนกี้
อยู่ไสนาคี
พญานาคขึ้นจาก
โอ้หาแดกดากเอ้ย
คลิปเดียวเอาห้าอย่างเดียว ตั้งแต่พญานาคพวกกลางตา ตั้งไหนกันน้องหวานเต้นเอาเต้นนะ
เพิ่นบอกว่าก่อนเด้อก่อน
เจฟฟี่นะ
โอ้ ห้าห้านะนี่ห้า
เพิ่นบอกว่าให้เช็คมันก่อน
ห้ากี่แตก
ต้องต้องบอกอ้วนๆเต้นนะ
แต่ว่าพอลงบ่ได้เช็ค
มันคือทรงเมาตะเวนนะวะ
ไหน
เดี๋ยว
เอาบ่ายมึงกินอยู่
โอ้สุด โอ้แสดงว่ามันขุดโอ้ขุดให้น้ำมันไหล
จริงเหรอ
นะครับฟังท่านี้ก็แห้งแล้วครับ น้ำก็ ลงหลายเติบแล้ว
ยอมมัน
แพนด้าทำอะไรแพนด้า เออเออ แพนด้าทำอะไร ฮะ แพนด้าเฮ็ดหยังวะ เออแพนด้าเฮ็ดหยังวะ
ปลาตะเพียนมาพ่อขายเนาะ
เอานี่ลงไปเอาเอานี่เดี๋ยว
เอาอีกเอาอีก
จู
ไปเลยพันสอง้ พันสองยี่สิบห้า
เอาไปคาบยังมาอีกมัน เอา ฮึ
ย่ายังไงย่าว่าเสียเงิน
ฮึ ฮึ ไปครับเดี๋ยวทาเบิ้งครับสิลองด่างครับถึงสานี่ สาใหญ่สาน้อยครับ
ไม่ปลานิ่นออกห่างแล้วลงได้อยู่
อ่าครับ โอ้ยมันวานออกอยู่น้ำตื่นโพด แหไม่บาวบาดครับ แอนนอเพนน่ะ เพนน่ะ แอนนอแอนนอ ใส่ปลา โอ้ยเฮียแม่งเลยว่าบ่มานกระดอก
บาทแรกบาทแรกเนี่ย
แต่
ที่เดือดตัวนั้น
โอ้
เออมันกินกับของไง
ปลามันสอนเอาเบิดแล้วครับตอนนี้
โอ้เราตอนตายไงกับเพิ่งตายไงด้วย
อืม สานี่สอนเอาให้ยายไปขายเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้
ลางมันสุก
สอนตะวินแล้ว นี่ ตอนตะวันเนาะ
ตอนทางไว้ตรงหัว
ลางมันก่อนที่หัว หอดลางมันหัว ไม่ต้องลากเยี่ยลาก
มีหูเอียนบ่
หามันดีกว่าที่กำหน้าคนคนลากเลย ก็ต้องไปเปิดปากเฮ้ยเอายกไปเปิดปากหน้าเขากินน่ะ เปิดเปิดอะไรเปิด
โอ้ยแหแม่งได้วะมันต้องเอาไปย้อมสักวัน เดี๋ยวซื้อสีมาเอาไปแช่ไม่ดูไว้
ถ้าเบียร์เป่าปากมันหลายร้อยไปแล้ววะ
อันนี้ก็
ถ้าเบียร์เป่ามันหลายพันไปแล้ววะ
โอ้ยค่าเบียร์เบิดสามลังแล้วเนี่ยมันบ่คุ้มค่าน้ำมันอยู่เนี่ย
ว่ากล้าคุ้ม
ปลาตะเพียนมาพ่อขาย
โอ้บาวบอนวานแหครับเบื้องรวดที่แตกว่าแตก เพิ่งวันนี้ได้จับแฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่แนวมันกินง่ายเห็นบ่ครับนี่ ขนาดใส่บ่ทันได้เลี้ยวดินี่
ตายยังมาถึงแต่สี่วง
นี่ แน่นอนบ่ครับ ขนาดใส่บ่ทันได้เลี้ยวดินี่ กินแต่สูบสูบเอาปลาซิวมันวะเนี่ย ลากลากลาก
ผมพ่อมันเห็นแบบไร
ว้านควรควร
พูดนะ
ตาบอด
เอาทางมาเก็บเอาบาทนี่เต็มเลย
เย็บเอาขึ้นไปสั้นแล้ว
นี่
สั้นแล้ว
โอ้ย ก้อยใส่หมดแดงนี่เนาะ
นี่บ้านหาเอามดแดงอ้อมทงเหมือน เย่ล่ะ หักก้อยไปซิ่วหามดแดงอ้อมทงยังไม่ได้กิน เราไม่ได้กิน
ไหนก็หาหมดแดง เอาเนี่ยหมดแดง ลาไปไปได้ที่คุณมาไม่น่ะ
นี่หรอกยังว่าตัวอะไร
กูตกวะ
คนกับเราเนี่ย
แม่นดางอันที่เอาไปลากบ่เนี่ย
เอ๊ะ
ดางเดียวบ่เนี่ย
เออ
นี่หรอก
หาเว้า
ผมยังไฟอ้อมผมไปได้อยู่บนแล้วเราบอกผมไป
ต้นเมฆไม่ใช่เด็ดถึงเดีย
ว้าคนอ่ะ เอาพวกอันนั้นแม่ที่ยังว่า ทาง
โอ้ว่าอยู่นวันที่หยังมาตอมหลังวะ เฮ้ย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 ปลาติดม่องแพนด้าสัตว์แดง
ลา โอ้มันได้อยู่หมองเดียว้
โอ ยมันได้บัดสิขึ้นพี่เด้อปลา
โอ้มันสิใส่เท่านี้พ่อเนาะ
ใส่ที่หนาก็ใส่เอาค่าคืบนี่บ่ต้องใส่เอาหลาย
เฮ้ยขึ้นกระมังนะ ว่าลากกว่านี่
สิลากอยู่
โอ้ยมื้อนั้นโอ้ยซ้ำนี่มื้อนั้นซ้ำนี่ละก้อย ในซ้ำนี่ละมื้อนั้น เอาบาทเดียว
เอาบักเตี้ยเด้อ
เป็นได้เป็นได้เป็นได้
โอ้บ่แห้งดอกเมื่อคืนกับฝนตกใส่ตื้มอีก เดี๋ยวมื้อแลงไปไต้กบเฮ้ย
โอเค
บ้านพี่แอ
อย่า
เอาอีหลีมื้อเช้าห้องโอบแอบโอบเอบอยู่ อึ้งกับห้องอึ้งยางอึ้งยางอยู่
ไม่ของน้ำ
บ่อึ้งเผาอึ้งเผานะเว้ย ฟ้ามันแหกศอกว่ะ
ครับครับ เจ็ดเจ็ดสองแปดสอง
ซ้ำด่างเก่าเล่นบ่ คนแล้ว
น้ำลึกไหล
เรียกว่า
เย็นไหล
โอ้ยไปเขาให้ตีนเบิดแล้วเสีย โอ้บาดบาดบาด บ่แม่นตีนมึง โอ้มันคือเย็นแล้วว่ะ โอ้ยบ่เอิ้นบักแฝดมานำเนาะ เนี่ยเนี่ยเอาล่ะ ใส่ล่ะ
น่ะ
อามเอ้ยได้ตะกุ้งแล้วครับนี่
เอาโดน
เอากินว่ากินว่านี่
บ่บ่บ่
สดสดเลยนี่
ไม่ไม่ไม่เอา เมียหลายเมียหลาย
<laughs>
ความอยู่สาคุณ
โอ้เรือ มิดเลยวะปีนี้เรือ
ความไพ่ ไงวะ
โอ้ยไงอยู่ใส่ดอกห้าสัว มามาใส่ซอย
เอาไปยังไงไม่ลงแฮวบ่
ใส่
ย่างไปทางไหนวะ
โอ้ย
โอ้โหปลานิ่น
อ่านนั่นไอ้น้องออกมาพวกเขา
ใส่ละ
มันมันรถบ่
มันเอาลงตรงแล้ว
ฮะ ไปยัง
ปลาสลิดอร่อยบ้างบ่
บางบ่อก็มีบางบ่อก็บ่
เออ ลากแกงว่านี่ลากไปกับผมนี่
ลากมันหลุด
โว้ยรุดยังไงลากอ้อมสาอยู่
มื่นไปซ้ายไงมันหรอก
บืนแล้วฝนตก เก็บพุ่งเก็บพุ่ง <laughs> โอ้ยให้มันแห้งบ่แห้งดอกมือนี่ เบื้องที่ผ้าลาก
ไปได้เราประกอบ
พัดไป
โอ้ยเขาเซียนแล้วบ้าวบอลนะ นี่ครับลาก ด่างปลาซิวเอาปลาหน่อยก่อนครับ แล้วปลาใหญ่ก็ซ่อนด่าง ขึ้นตั้งแต่มือว่านแล้วครับ ปลาใหญ่ก็ได้ โอ้ตมไหม ปาดขี่ตมขึ้นเลือกแก สิบ่ได้ร้อยบกคนว่ารุ่นนี้
น้ำไหลมาทันแล้ว
ผม เปิดปากเปิดปาก ปลาซิวเต้นดงเดียงดงเดียงอยู่ เอา ลองมึงดูบาด
โอ้ยบ่มีหยังมันหลุดหมด
โอ้ยขี้ไล่ก็มาลากเอาบอลเนี่ย มื่อนั้นลากเอาบอลควมซาเลยนะ ดีอันก็ใครกูบ่ลากอยู่
ไปไปเตรียมดางทั้งนู้นน่ะ ไม่ได้ก้อย
ยืมไว้เนี่ยเด้อ มอง
ได้ดีเอาเนี่ยมาใส่เอาก้อนเฮาไปซิ่วคน
ใส่ใส่
ใส่ก้อนเอาก้อนได้เปรียบ
โอ้ บ่เป็นหยังต่อออกก่อนอยู่เดือกอยู่ เอ้พอได้อยู่
ไม่น่าไปใส่
ไปครับเดี๋ยวไปขุดตอนนั้นก่อน ขุดทางน้ำก่อน